โค้ชคีย์บอร์ด
โค้ชคีย์บอร์ดวันนี้ขอเสนอ 5 ทีมที่พวกเราคิดว่าจะจบ top 5 ในการแข่งขัน PUBG Continental Series Apac ครั้งที่ 4 หลังจากจบการแข่งขัน week แรก กับการคิดคะแนนแบบใหม่ Most Chicken Rules หรือเรียกง่ายๆว่าการกินไก่สำคัญที่สุดเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหลังจากจบการแข่งขันทั้ง 3 สัปดาห์ พวกเราจะเลือกถูกหรือไม่นะครับ อันดับที่เราเลือกมาครับเป็นเพียงความคิดเห็นของพวกเราชาวโค้ชคีย์บอร์ดเท่านั้นนะครับ หากดูแล้วชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อนๆครับโค้ชคีย์บอร์ดขอแจ้งข่าวเลยครับ เรามีกิจกรรมสุดพิเศษนั่นก็คือ ให้เพื่อนๆทายว่าคิดว่าทีมไหนจะติด top 5 ในการแข่งขัน Apac ครั้งที่ 4สำหรับใครที่ทายถูกครับหรือใกล้เคียงก็จะได้รับเสื้อสุด cool แบบที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนกับเสื้อโค้ชคีย์บอร์ดรอติดตามรายละเอียดหน้าเพจได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ลุย อันดับที่ 5 ครับ Magic Esport จากประเทศไทยครับต้องบอกว่านี่ครับคือสังกัดที่เติบโตได้เร็วมากพอสมควรครับกับระยะเวลา 1 ปีเขามีผลงานที่สร้างขึ้นมากมายครับ Magic Esport เป็นทีมที่น่ากลัวในประเทศไทยอีกหนึ่งทีมครับเป็นทีมขาประจำ PCS ครับจาก 2 ซีซั่นที่ผ่านมานำทัพโดยมือยิงอันดับต้นๆของประเทศไทยอย่างตองเคครับพร้อมกับผู้เล่นมากประสบการณ์เอ Neotica และน้องใหม่อีก 2 คนครับที่เคยเข้ามาเล่น Apac เลยนั่นคือ CHEAKZING และ Leon Q ครับต้องบอกว่าตอนนี้ Magic Esport เคมีในทีมถือว่าลงตัวมากครับถ้าฟอร์มยิงเข้าฝักเมื่อไหร่ถือว่าเป็นอีกทีมที่น่ากลัวไม่แพ้ทีมอื่นเลยเลยครับและสาเหตุครับที่ทำให้พวกเราเลือก Magic Esport ครับเพราะหลังจากจบการแข่งขัน week แรกพวกเขาสามารถลาก rank เข้ามาจบ top 5 ได้ตลอดครับ อันดับที่ 4 ครับ d a y t r a d Gaming จากประเทศไทยครับหลังจากกลับมาจากการแข่งขัน PGIS บอกได้เลยว่า d a y t r a d Gaming เป็นทีมที่ยกระดับมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับเพราะนอกจากพวกเขาจะมี skill การยิงที่ดีแล้วแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดมากที่สุดก็คือสไตล์การเล่นที่โคตรจะเฉียบแหลมครับเน้นเข้าวงมากกว่าจะต้องไป fight กับทีมอื่นถึงแม้ในสมัยก่อนครับการแข่งขัน Apac d a y t r a d จะเป็นทีมที่จบอันดับที่ 8 ถึง 14 ตลอดทั้ง 3 ซีซั่นที่ผ่านมาครับแต่ปีนี้ครับการเปลี่ยนกฎการแข่งขันรูปแบบใหม่และการที่พวกเขาได้เข้าไปเล่นกับกฎใหม่มาแล้วและกินไก่ได้เกือบทุกสัปดาห์ในระดับโลกนั้นบ่งบอกได้เลยว่าการแข่งขัน Apac ครั้งนี้พวกเขาเป็นทีมที่น่ากลัวมากขึ้นครับและเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่า Daytrade จะติด top 5 ตามที่พวกเราเลือกมาหรือไม่เลยครับผมว่าของจริงอยู่แล้ว อันดับที่ 3 ครับ The Expendable จากประเทศเวียดนามเลยครับทีมม้ามืดน่าจับตามองมากที่สุดอีกหนึ่งทีมครับเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้เลยนะครับหากเห็นชื่อทีมของพวกเขาใครหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันคือทีมอะไรกันวะแต่ถ้าเราไปดูรายละเอียดผู้เล่นดีๆแล้วนะครับจะบอกว่าดีกรีไม่ธรรมดาแน่นอนครับนำทัพโดยเลวิสนำสี่แล้วก็จุนครับแค่พวกเราพูดชื่อมาเท่านี้ทุกคนก็จะร้องว่าอ๋อ นี่มันเซต DY เก่านี่หว่าถูกต้องครับเขาคือผู้เล่นเซต DY เก่าชุดที่เคยได้แชมป์ PCS 2และได้เข้าไปเล่นในระดับโลกอย่าง PGIS มาแล้วนะครับ TE หรือ The Expendable เขาเป็นทีมที่เพิ่งสร้างสำหรับเกม PUBG ครับและการสร้างทีมของพวกเขาครับก็ประสบความสำเร็จเลยนะครับเพราะจบอันดับที่ 1 ในรายการของเวียดนามนะครับและคว้าตั๋วมาเล่น Apac ครั้งแรกได้สำเร็จครับหลังจากที่เราไปย้อนดูฟอร์มมาเราสรุปได้เลยว่า TE ติด top 5 แน่นอนครับคุณผู้ชมครับ อันดับที่ 2 ครับฟูรี่จากออสเตรเลียครับต้องบอกว่านี่คือพระรองอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับในการแข่งขัน PCS แต่เป็นทีมพระรองที่รวมตัวเทพไว้มากมายครับฟูรี่คือทีมที่น่ากลัวอันดับต้นๆในการแข่งขัน PCS ทุกซีซั่นครับเป็นทีมที่มีประสบการณ์การแข่งขันสูงมากๆเลยครับถ้าเทียบกับทีมอื่นๆนะถึงแม้ในปีนี้ครับจะมีการเปลี่ยนกฎการแข่งขันเป็นรูปแบบใหม่แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาของฟูรี่ครับกับสไตล์การเล่นของพวกเขาบอกได้เลยว่าชัดเจนงัดสุดเดินสุดจุดเด่นคือผู้เล่นที่มี skill การยิงที่คมมากไว้ใจได้ทุกคนครับ trade กันโคตรไวนึกว่าเทรดหุ้นครับคุณผู้ชมครับต่อให้จะเป็นกฎเก่าหรือกฎใหม่ยังไงพวกเราคิดว่าฟูรี่ยังคงมีชื่อติด top 5 แน่นอนเลยครับ อันดับที่ 1 ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตจากประเทศไทยครับแชมป์เก่าจาก PCS 3 ดังนั้นครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถือว่าเป็นทีมที่ถูกคาดหวังไว้เยอะมากๆครับเพราะในการแข่งขัน PCS 4 กับกฎการแข่งขันรูปแบบใหม่พวกเขามีประสบการณ์แข่งขันใน PGIS มาแล้วนะครับและนั่นอาจจะเป็นข้อได้เปรียบที่ทำให้รู้ว่าพวกเขาจะต้องเล่นแบบไหนถึงจะปลอดภัยที่สุดถึงแม้แต่ก่อนครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเป็นทีมที่มีสไตล์การเดินยิงไล่ยิงขอบวงและเข้าไปเอาพื้นที่ครับและการที่พวกเขาต้องกลับมาเจอคู่ปรับเก่าอย่างฟูรี่ก็เบียดกันสูสีคู่ขี้กินกันไม่ลงจริงๆครับ ไม่ได้อวยนะครับแต่ของเขาดีจริงๆครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยก็จบลงมาแล้วครับสำหรับ 5 ทีมที่พวกเราคิดว่าจะติด top 5 ในการแข่งขัน Apac 4 กับกฎการแข่งขันแบบใหม่สำหรับใครหลายๆคนครับอาจจะคิดว่าทำไมเราถึงหยิบยกทีมไทยมาติดถึง 3 ทีมเลยครับเอาตรงๆนะครับผมอวยทีมไทยด้วยกันเองนี่แหละครับเพราะว่าเราเป็นคนไทยเราก็ต้องเชียร์ทีมไทยในการแข่งขัน PCS ในครั้งนี้ครับเอาตามตรงครับถ้าเป็นไม่ได้ถ้าหยิบยกมาเลย5ทีมผมก็จะหยิบยกมา 5 ทีมนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งต้องบอกว่าอันดับที่เราจัดมาครับเป็นเพียงความคิดเห็นของเราชาวโค้ชคีย์บอร์ดครับหากดูและชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเชียร์ให้สนุกเชียร์ให้สุดมันไปกับทีมไทยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ